สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะ จากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง สี่ไม้เท้านะคะ การงานนะคะ มีความขยันนะคะ มีความกระตือรือร้นนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัว หรือเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะนะประเภทร้านอาหารตามสั่ง ร้านโชห่วยนะคะ บางคนอาจจะเปิดเป็น บ้านเป็นออฟฟิศนะคะ ก็ได้นะคะ งานทางด้านประเภทนี้นะคะ เขาเรียกว่ามีความมั่นคงดีนะคะ ราชินีดาบความเข้มแข็งความมุ่งมั่นความอดทนความรับผิดชอบนะคะ นะเข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบนะคะ แต่ก็ไม่เกินความสามารถของเรานะคะนะราชินีดาบเป็นคนเก่งถึกอึดนะคะ แล้วก็อดทนเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ ใครบางคนอาจจะเป็นแม่งานนะคะ หัวหน้างานนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ มี Tower นะคะ นะใครจะ คนวันอาทิตย์นะคะ จะทำอะไรในช่วงนี้ต้องอย่าใจร้อนนะคะ นะต้องใจเย็นๆนะคะนะมีโอกาสมีบางสิ่งบางอย่างปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันทำให้เราต้องตกอกตกใจก็ได้ด้วยนะคะ นะใครที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ อุบัติเหตุเล็กใหญ่เราก็ต้องระวัง บางคนนะคะ อาจจะไม่ได้เกิดอะไรกับเราก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของ อ่าบางคนอยู่ในช่วงของหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพ บางคนไปเยี่ยมคนอื่นนะคะ หรืออาจจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายไปงานศพของใครก็ได้ด้วยนะคะ เจ็ดดาบนะคะ เจ็ดดาบในช่วงนี้นะคะ เจ็ดดาบ Tower นะคะ ใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ ต้องระวังเพื่อนร่วมงานนะคะ นะเราอาจจะโดนกินแรงโดนเอารัดเอาเปรียบจากเพื่อนร่วมงานก็ได้ด้วยนะคะ เราก็ต้องใจเย็นๆนะคะ นะมีโอกาสเขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างทำให้เราต้อง อ่า เครียดๆนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ นะใครที่จะเข้ามาหยิบมายืมทางการเงินนะคะ มา ให้ค้ำประกันโน่นนี่นั่น เราก็ต้องหลีกเลี่ยงนะมีโอกาสโดนเอารัดเอาเปรียบ มีโอกาสโดนโกงได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของใครที่ทำงานทางด้านประเภทการทุบการขุดการเจาะนะคะ นะ งานก่อสร้างนะคะ แพทย์หมอพยาบาลนะคะ พวกนี้คนขายประกันนะคะ มูลนิธิ งานเยอะนะคะ เรียกว่างานมีเข้ามามากทำให้เราเราต้องรับผิดชอบมากมายนะคะนะแต่ถ้าใครไม่ได้ทำงานทางด้านนี้ก็ต้องระวังเกี่ยวกับ การเงินนะคะ ที่รายจ่ายรออยู่เต็มไปหมดนะคะ บางคนอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมนะคะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะ นะเขาเรียกว่าการต่อเติมบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักของคนที่มีคู่นะคะ นะคนที่มีคู่ต้องระวังอารมณ์ต้องระวังกันทันเราต้องระวังการขัดแย้งนะคะนะก็สำหรับบางคู่นะคะมีใครบางคน มีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองบางคนปกปิดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะแอบยักยอกเงินนะคะแอบซ่อนเงินหรือมีบางอย่างเขาเรียกว่าแอบมีกิ๊กแอบมีคนแอบคุยก็ได้นะคะถ้าไม่ใช่ตัวเราก็อาจจะเป็นคนรักของเรานะคะที่มีบางอย่างปกปิดอยู่นะคะก็ได้ด้วยนะคะ แต่คนวันอาทิตย์นะคะเขาเรียกว่า ถึงจะมีการปกปิดนะคะคุณก็ช่างสังเกตนะคะ นะปกปิดไม่ได้นะคะนอกจากว่าเต็ม เต็มใจแค่นั้นเองนะคะส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดในช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแต่ก็ต้องดูนะคะเพราะคนที่เข้ามาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ นะอาจจะมีเขาเรียกว่าปกปิดเราไม่เปิดเผยกับเราหมดทุกอย่างได้ด้วยส่วนทางด้านของโชคลาภวันนี้โดดเด่นเรื่องงานนะคะ นะได้จากน้ำพักน้ำแรงส่วนเลขมงคลจากพระจุสีมีเลขสี่ศูนย์หกเจ็ดนะคะ สี่ศูนย์หกเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ The Hierophant นะคะคนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะใครหลายๆคนนะคะเรียกว่า จิตใจดีงามนะคะนะจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือขอคำชี้แนะหรือเข้ามาขอคำปรึกษาบางสิ่งบางอย่างนะคะบางคนนะคะมีโอกาสอยากไปวัดได้ด้วยอยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปปฏิบัติธรรมอยากไปสวดมนต์นะคะนะอยากไปขอพรนะคะก็ได้หรือเรียกว่าชอบสวดมนต์นั่งสมาธินะคะอยู่กับบ้านนะคะบางคนนะคะเรียกว่าจิตใจดีงามเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะความคิดก็เขาเรียกว่าโปรเจกต์ไอเดียนะคะมีเข้ามามากมายอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองหวังไว้นะคะนะก็คิดไปเรื่อยนะคะสำหรับใครบางคนนะคะแต่ดวงดีนะคะหนึ่งเหรียญนะคะเขาเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะ นะจะได้รับโชคนะคะ นะจะได้รับ เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะบางคนก็เรียกว่าจะพูดจะคุยจะหยิบจะจับจะทำอะไรนะคะนะการค้าการขายนะคะนะเขาเรียกว่าขายดิบขายดีนะคะ นะใครที่อยากจะเดินเรื่องเกี่ยวกับการกู้การ แบงก์ธนาคารพวกนี้นะคะเขาเรียกว่าความสำเร็จนะคะนะหนึ่งเหรียญนะคะเขาเรียกว่า คนดวงเฮงนะคะบางคนมีโอกาสได้ซื้อทองซื้อของมีค่ามาเก็บมากักมาตุนนะคะเพื่อหวัง เก็งกำไรได้ในอนาคตได้ด้วยนะคะ The Empress นะคะ นะก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะให้ความรักให้ความเมตตานะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนนะคะ นะบางคนนะคะเขาเรียกว่าถ้าเป็นคนผู้ชายเขาเรียกว่านารีอุปถัมภ์นะคะอาจจะเป็นคุณแม่หรือว่าคุณภรรยาก็ได้นะคะพี่ป้านาอาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยนะคะ นักงานด้านของการงานนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะนะดวงมองโดยภาพรวมและดีนะคะ ส่วนทางด้านของ ส่วนทางด้านของความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครบางคนมีโอกาสได้รับของขวัญของฝากจากคนรักนะคะนะก็พูดจาดีๆกับคนรักนะคะ มีโอกาสได้ ของมีค่าได้ด้วยนะคะ นะรวมทั้งมีโอกาสได้กิน เดินทางไปกินไปทานอาหารนอกบ้านบางคนนะคะนะโชคลาภอาจจะ มีบุตรก็ได้นะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ก็เรียกว่าโชคลาภได้เหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่ เป็นโสดนะคะ คนโสดเขาเรียกว่าคุยนะคะนะยังมีคนเข้ามาคุยมากมายนะคะ ก็ยังเป็นเขาเรียกว่ายังช่างเลือกอยู่ ยังไม่โฟกัสคนใดคนหนึ่งนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขห้าเจ็ดหนึ่งสามนะคะห้าเจ็ดหนึ่งสามนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคาร เจ็ดถ้วยนะคะ ความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์นะคะ ไอเดียนะคะเขาเรียกว่า มีเข้ามามากมาย อยากจะทำสิ่งนั้น อยากจะทำสิ่งนี้นะคะนะอยากจะทำไปหมดนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะนะหนึ่งดาบนะคะ ก็เรียกว่าอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะ ที่จะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะแต่เรียกว่าความสำเร็จก็ รออยู่นะคะนะคนวัน อังคารนะคะ เดอะสตาร์นะคะ นะในช่วงนี้นะคะ ใครบางคนนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสได้เดินทางนะคะ เรียกว่าชีพจรลงเท้านะคะ บางคนนะคะ มีโอกาสได้ไปในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติได้ด้วยนะคะ นั้นในสถานที่เย็นๆนะคะนะติดแม่น้ำติดภูเขาติดทะเลนะคะ พวกนี้ก็ได้ ด้านของการงานนะคะ ใครที่ทำงานทางด้านประเภทส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ ก็เรียกว่ายังเกมตลาดได้ดีอยู่นะคะนะเรียกว่า มีชื่อเสียงระดับหนึ่งนะคะห้าดาบนะคะ ใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ มีเขาเรียกว่าระวังเพื่อนร่วมงานนะคะ ระวังอาอาจจะโดนเขาเรียกว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะทำให้เราอึดอัดนะคะ นะถ้ามีปัญหาหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้น ขอให้เราเงียบนะคะ ขอให้เรานิ่งนะคะ ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แต่ถ้าดูนะคะจากลักษณะแล้วนะคะ คนคนวันอังคารนะคะ คุณก็ไม่ค่อยจะนิ่งเขาเรียกว่าไม่ค่อยจะยอมคนอื่นด้วยนะคะนะความคิดของตัวเองเป็นที่หนึ่งนะคะ ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะคะ นะประเภทว่า ไม่ค่อยจะยอมนะคะ ขอให้เราเงียบนะคะ ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะก็ระวังเกี่ยวข้องกับ กระดูกนะคะพวกกระดูกนะคะพวกเข่านะคะ คุณผู้หญิงนะคะใครบางคนมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำศัลยกรรมนะคะตกแต่งความสวยความงามนะคะเรียกว่าโดนมีดหมอได้นะคะหรือบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงของการจินตนาการนะคะจะไปทำสิ่งนั้นจะไปทำสิ่งนี้ก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ โชคลาภวันนี้นะคะจะ โดดเด่นเรื่อง แรงงานนะคะจะจะโดดเด่นเรื่องการงานมากกว่านะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้านะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้านะคะ อุ้ยขอโทษค่ะ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธห้าดาบ นะคะหลายหลายคนนะคะมีความเครียดนะคะ นะเครียดกับด้านของการงานนะคะหรือว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินบางคนอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้นะคะนะพวกห้าดาบนะคะขึ้นมาเป็น center นะคะเรียกว่าการโดนทวงหนี้นะคะจากนอกระบบก็ได้ด้วยนะคะ นะการเงินเขาเรียกว่า รายจ่ายเยอะมากนะคะเจ็ดดาบมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการหยิบการยืมหนี้นอกระบบได้ด้วยนะคะ นะใครที่เขาเรียกว่ารายจ่ายนะคะที่รออยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ นะระวังเขาเรียกว่า อารมณ์นะคะระวัง อารมณ์ระวังความรู้สึกนะคะจะทำอะไรก็ต้องอย่าใจร้อนนะคะ The Chariot นะคะใครบางคนก็เรียกว่ามีดวงเดินทางนะคะนะชีพจรลงเท้าด้านของการงานนะคะ นักงานทางด้านประเภท ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษานะคะ นะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะหรืองานทางด้านประเภท การทุบการขุดการเจาะแพทย์หมอพยาบาลนะคะคนขายประกันก่อสร้างพวกนี้นะคะหรือร้านขายเหล็กนะคะประเภทนี้เขาเรียกว่างานเยอะนะคะนะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานทางด้านนี้ก็ต้องระวังเกี่ยวกับการใช้จ่ายมีโอกาสนำรถเข้าอู่ซ่อมแซมนะคะอะไหล่รถ บางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะคะ แต่ดวงการเงินนะคะ ใครที่รอคอยการเงินอยู่หรือว่าเครียดๆนะคะก็มีโอกาสที่จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะนะเก้าเหรียญนะคะจะได้รับโชคเกี่ยวกับด้านของการเงินดวงของคุณก็เขาเรียกว่าการเงินก็เข้ามานะคะจะมีความโชคดีนะคะ แต่ยังไงก็ต้องระวังเกี่ยวกับการใช้จ่ายนะคะนะการเงินที่เข้ามาก็อาจจะเขาเรียกว่ามีโอกาสต้องใช้จ่ายออกไปเยอะด้วยนะคะนะพวกเจ็ดดาบพวกห้าดาบนะคะนะก็เรียกว่ารายจ่ายนะคะบางคนก็ซ่อมโน่นซ่อมนี่โน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ ในช่วงนี้นะคะ นะก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองนะคะ แต่ยังไงคนวันพุธต้องระวังอารมณ์นะคะนะความใจร้อนนะคะ บางคนมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครอง บางคนปกปิดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ นะหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เปิดเผยนะคะ นะหรือบางคนแอบมีกิ๊กแอบมีคนแอบคุยก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้จะมีคนเข้ามานะคะ แต่ถ้าใครเข้ามาในช่วงนี้เราก็ต้องดูนะคะ เพราะคนที่เข้ามาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือมีเขาเรียกว่าคุยมากกว่าหนึ่งคนนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภได้ยุทธยานผ่านะนะคะ จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ขอโทษห้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะห้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ ต่อไปนะคะคนวัน พฤหัส คนวันพฤหัสนะคะแฮงแมน คนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะ ระวัง เจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะนะสุขภาพนะคะ บางคนอยู่ในช่วงของเขาเรียกว่าปวดหลังนะคะ นะปวดเข่านะคะ ลำไส้นะคะ เกี่ยวกับระบบ ช่องท้องนะคะ แป้งเบาหวานน้ำตาลพวกนี้นะคะ หรือบางคนอยู่ในช่วงของหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพก็ได้ด้วยนะคะ และบางคนนะคะเครียดนะคะ เครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ นะมีเขาเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้นะคะ หรือมีโอกาสต้องนำของเก็บของเก่ามาแปรเปลี่ยนเป็นการเงินนะคะ มาจำนองจำนำมามาขายนะคะ เอาของเก่าๆในบ้านมาเขาเรียกว่ามาขายต่อได้ได้ด้วยนะคะนะการเงินค่อนข้างจะตึงมือนะคะ นะบางคนอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้นะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ นะการพักผ่อนนะคะ ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะนะรวมทั้งสุขภาพอย่างที่บอกต้องระวังนะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายไปร่วมงานศพของคนอื่นได้ด้วยนะคะ นะสี่ไม้เท้านะคะ การงานก็ยังมีความขยันนะคะ มีความกระตือรือร้น ใครที่ทำงานทางด้านประเภทธุรกิจเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะนะเกี่ยวกับร้านอาหารตามสั่งร้านโชห่วยนะคะ หรือประเภทที่เปิดเป็นห้องแถวเป็นออฟฟิศนะคะงานทางด้านประเภทนี้ยังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะ หรือประเภทแพทย์หมอพยาบาลนะคะ คนขายประกันการทุบการขุดการเจาะก่อสร้างนะคะ งานทางด้านประเภทนี้นะคะ งานเยอะความรับผิดชอบมากมายนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่งานทางด้านประเภทนี้ก็อาจจะเขาเรียกว่าการเงินตึงมือหรือว่ารายจ่ายเยอะมากนะคะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ การเดินทางนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับ การพูดการคุยนะคะ การติดต่อเกี่ยวกับการงานนะคะ พวกเซลล์พวกนี้ก็ยังยังโดดเด่นอยู่นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ นะยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองนะคะ แต่บางคู่นะคะ ระวังอารมณ์ระวังการทะเลาะระวังการขัดแย้งนะคะ บางคนในช่วงนี้ถึงขั้นท้าเลิกท้าหย่าได้ด้วยนะคะนะจูงมือกันไปทำบุญนะคะทำบุญเกี่ยวกับคนตายทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธินะคะผ้าขาวห่อศพหรือคนพิการนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะ จะโฟกัสเรื่องการงานและก็การเงินนะคะ โชคลาภนะคะ วันนี้โชคลาภนะคะ ไม่โดดเด่นนะคะน่าจะได้จากน้ำพักน้ำแรงนะคะ ส่วนเลขมงคลจากพระสิบสี่นะคะ มีเลขสองศูนย์สี่ศูนย์นะคะ สองศูนย์สี่ศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ เจ้าชาย ราชาถ้วยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้ความรักให้ความเมตตานะคะนะเรียกว่าจะทำอะไรก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คอย สนับสนุนนะคะ อัศวินไม้เท้า มีดวงเดินทางเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะ การงานนะคะ มีความขยันมีความกระตือรือร้นดีนะคะ การเงินนะคะเก้าเหรียญนะคะ ก็คนวันศุกร์นะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะนะธุรกิจการค้าการขายก็เรียกว่าไปได้ดีนะคะ ขายขายดิบขายดีนะคะ นะการเงินการทองก็ก็เรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ใครที่รอคอยการเงินอยู่นะคะ หรือบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ เงินก้อนใหญ่ก็ได้นะคะนะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนนะคะ การกู้แบงก์กู้ธนาคารอสังหาริมทรัพย์นะคะนะความสำเร็จก็รออยู่นะคะ สองไม้เท้านะคะ นะจะทำอะไรก็เขาเรียกว่าต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษาต้องมีบัดดี้นะคะ งานบางอย่างเราก็ทำคนเดียวไม่ได้นะคะ ต้องมีคนช่วยนะคะ ใครที่ว่างงานตกงานนะคะ จะมีคนชักจูงนะคะ หรือแนะนำไปทำงานด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่ความรักนะคะ ของคนที่มีคู่นะคะ ก็ยังช่วยเหลือกันดีอยู่นะคะ คนโสดนะคะ คนโสดจะมีคนเข้ามานะคะ บางคนนะคะ มาจากแดนไกลนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นคนใน หน่วยงานก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขศูนย์ศูนย์เก้าสองนะคะ ศูนย์ศูนย์เก้าสองนะคะ คนวันเสาร์นะคะ Wheel of Fortune นะคะ ความโชคดีนะคะกำลังจะเข้ามานะคะนะ Wheel of Fortune นะคะ เป็นไพ่ lucky นะคะเขาเรียกว่าดวงของเรานะคะกำลังจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปตามกรงล้อนะคะนะจะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะ ได้งานแบบฟลุกๆ ได้เงินแบบฟลุกๆนะคะ ได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะ นะใครที่กำลังเดินเรื่องเกี่ยวกับการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะนะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะ แปดถ้วยนะคะ การพักผ่อนอาจจะน้อย ตื่นเช้านอนดึกนะคะ บางคนทำงานเข้ากะดึกก็ได้นะคะ นะทำงานติดช่วงกลางค่ำกลางคืนนะคะ รวมทั้งมีดวงเดินทางนะคะ บางคนอาจจะกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะ เมืองนอนของตัวเองก็ได้ด้วยนะคะ Hanged Man นะคะนะการใช้จ่ายนะคะ Hanged Man Wheel of Fortune นะคะ ทุกขลาภได้นะคะนะอาจจะได้เงินมา ก็อาจจะต้องมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างต้องเขาเรียกว่าต้อง เคลียร์ปัญหานะคะ หรือบางคนก็อาจจะ เขาเรียกว่าการเสียสละนะคะ นะการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ นะใครที่บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะ ปวดเข่านะคะ ลำไส้นะคะ แป้งเบาหวานน้ำตาลนะคะ พวกนี้ก็ได้ด้วย อยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่านะคะ นะแต่ถ้าใครเจ็บป่วยไม่สบายก็อาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะ หรือเรียกว่าไปเจอหมอดีหมอเก่งได้ด้วยนะคะ ส่วนบางคนอาจจะไปเยี่ยมคนอื่นนะคะ นะไปงานศพของใครก็ได้ด้วยนะคะ The Lover นะคะ เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะนะมีโอกาสได้ไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะนะกับคนในครอบครัวกับคนที่ถูกใจกับคนที่รู้ใจนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่ มีคู่ครองบางคู่นะคะ อยู่ในช่วงของการพลัดพราก อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะ อยู่ในช่วงของเขาเรียกว่าอยู่กันคนละจังหวัดหรือว่าอำเภอนะคะ นะมันเป็นความพลัดพราก อาจจะเกี่ยวกับการงานก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะ คนโสดบางคนนะคะ เพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจอเพิ่งจะปิ๊งนะคะ เรียกว่าเพิ่งจะ แอบรักใครก็ได้ด้วยนะคะนะเพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจอเพิ่งจะถูกอกถูกใจก็ได้นะคะ บางคนยังคิดถึงคนรักเก่ายังรอคอยอดีตนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ บ้านเลขที่นะคะ รวมทั้งหมายเลขโฉนดจะให้โชค ส่วนเลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์แปด สอง หกนะคะศูนย์แปดสองหกนะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายของคนเกิดทั้งเจ็ดวันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ